ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยไปดูใกล้ๆกันพี่น้องจ๋า งาม เจอแดดเขาก็จะบานออก หอมมากเลย เนี่ยโอ้ เขาเรียกดอกอะไรนี่ นี่ งาม พี่น้องจ๋า ดอกเมเปิ้ลกำลังบานเลยจ้ะ นี่ นี่คือดอกเมเปิ้ล หรือว่าดอก กุ่มฝรั่งพี่น้องจะเก็บ ที่ฉันจะเก็บไป ผัดใส่ไข่ อุ้ยแดดส่อง ต้นการเก็บก็จะลำบากนะ เพราะต้นเขาอยู่สูง ผักกุ่มฝรั่ง เขาอยู่สูงเก็บยากหน่อย เกี่ยว กินกับ เกี๊ยวกับไข่อร่อยมากเลยจ้ะหรือแกงส้ม ตอนนี้ผู้คนยังไม่ตื่น นี่กำลังกินเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยสวยมากเลยจ้ะ เก็บ ลำบากมากเพราะเขาอยู่สูง ได้มาแล้วจ้านี่ นี่ผักกุ่มฝรั่งพี่น้องจ๋านี่ ได้มาแล้วจ้า เก็บไม่ถึง สวยไหมจ้านี่กำลังออก ช่วงนี้ผักกุ่มฝรั่งกำลังออก กำลังบาน นี่ไม้เกาะเรา ไม้เซลฟี่โอ้โหสวยมากเลย ถ่ายทำคนเดียวจ้ะ โอ้โห งามมาก ผัก ผักเมเปิ้ล หรืออยู่นี่เขาเรียกผักกุ่มฝรั่งพี่น้องจ้ะ เขาจะมี เอ่อเขาเรียกอะไร สรรพคุณทางยาเยอะเลยจ้ะเนี่ย ของมีประโยชน์นะเนี่ย นี่ เต็มต้นนี่เลย วันนี้ได้เยอะเลย ถ่ายเองมันก็ มีคนถ่ายให้อยู่อุ๊ย ได้เยอะเลยพี่น้องจ๋าเขาเข้าบานเต็มที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ สูงไปหน่อยเก็บไม่ถึง จะพยายามเก็บ เนี่ยสวย ดอกเมเปิ้ลนี่กินนะ ท้องฟ้าสวยมาก ช่วงนี้ช่วงเช้าเช้า ได้เยอะแล้วจ้ะพี่น้องเราก็เก็บพอกิน ไม่เรามันอยู่สูงเก็บไม่ได้จ้ะนี่ นี่คือต้นเมเปิ้ลต้นหนึ่งนะ สวยมากเลยจ้ะนี่ บานเต็มต้นเลย ดอกเมเปิ้ล